ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mushroom Spoil กับภาพยนตร์เรื่อง Hostel จูเลียตผู้รอดชีวิตเพียงคนเดียวจากยุคโลกาวินาศที่ต้องเอาชีวิตรอดจากความหิวกระหายและสิ่งแปลกประหลาดในตอนกลางคืน ไม่เพียงเท่านั้นยังมีเรื่องราวความรักเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย หนังได้เริ่มต้นขึ้นในโลกหลังหายนะ จูเลียตขับรถผ่านดินแดนแห้งแล้ง เพื่อตามหาทุกสิ่งที่จะช่วยเธอมีชีวิตรอดได้ เมื่อเธอพบยานพาหนะที่ถูกทิ้งร้างจำนวนหนึ่ง เธอจะตรวจสอบทุกซอกมุม แม้กระทั่งตรวจสอบถังแก๊ส แต่ก็น่าเสียดายที่มันไม่มีประโยชน์อะไรเลย หลังจากดูทะเลได้สักพัก เธอก็ขับรถต่อไป และไปแวะที่ปั๊มน้ำมัน ในขณะนั้นเธอมีปืนอยู่ในมือ และตรวจสอบดูชั้นวันทั้งหมดเพื่อหาอาหารที่ไม่มีประโยชน์ แต่ทันใดนั้นเพดานก็เริ่มสั่น และได้ยินเสียงคำรามของสัตว์ประหลาดดังมาจากชั้นบน จูเลียตจึงได้รีบออกจากที่นั่นทันที ในขณะขับรถอยู่ เธอก็ได้ติดต่อกับแฮร์รี่เพื่อนของเธอ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มผู้รอดชีวิตของเธอ จูเลียตบอกเขาว่าแบตเตอรี่ของเธอเหลือน้อยแล้ว และเธอจะใช้ทางลัดเพื่อกลับไปยังฐานของพวกเขา ครู่ต่อมาเธอก็ได้หยุดรถเมื่อพบกับรถบ้านที่ถูกทิ้งร้าง และมองเข้าไปใกล้ๆ จนได้พบกับชายที่ได้รับบาดเจ็บสาหัส ขณะที่เธอข่มขู่เขาด้วยปืน เธอก็ต้องการดูบาดแผลของเขา และถามว่าคนเกี่ยวข้าวไปไหน ซึ่งชายคนนั้นก็ตอบว่าเขาขังมันไว้ในรถ อาร์ วี นอกจากนี้เขายังบอกว่ามีอาหารกระป๋องอยู่ในรถ อาร์ วี ด้วย ก่อนที่จะขอให้เธอยุติความทุกข์ทรมานของเขา แต่จูเลียตตอบเขาว่าเธอต้องเก็บกระสุนไว้ จากนั้นจูเลียตก็เข้าไปในรถ อาร์ วี และต่อสู้กับยมทูต ทำให้ยานพาหนะสั่นสะเทือนมากในขณะที่เธอกำลังดิ้นรน แต่ท้ายที่สุดเธอก็สามารถฆ่าสิ่งมีชีวิตนั้นด้วยการยิง และเมื่อเธอออกมาชายคนนั้นก็ได้ตายไปแล้ว หลังจากเก็บสิ่งของทั้งหมดที่เธอหาได้ จูเลียตก็กลับไปที่ถนน และขับรถไปพร้อมกับดูรูปของเธอกับชายในรูป แต่ทันใดนั้นลมก็ได้พัดภาพนั้นออกไป ทำให้จูเลียตเสียสมาธิขณะที่เธอพยายามจะคว้ามันไว้ และสุดท้ายก็ทำให้รถออกนอกถนน โดยพลิกกลับ สองสาม ครั้งก่อนจะลงจอดแบบกลับหัว ทำให้จูเลียตเป็นลมและฝันถึงชีวิตของเธอ ก่อนวันสิ้นโลกในวันที่ฝนตกหนัก เธอได้ไปเยี่ยมชมแกลเลอรี่ศิลปะ แต่ไม่เข้าใจภาพวาด จากนั้นก็ได้รับการติดต่อจากแจ็คเจ้าของแกลเลอรี่ ซึ่งเป็นผู้ชายจากภาพนี้ด้วย เขาบอกได้ว่าเธอไม่เข้าใจศิลปะ จูเลียตจึงยอมรับว่าเธอเข้ามาเพื่อหนีฝนและรับอาหารฟรี แจ็คพบว่าเธอน่าขบขันดี จึงดื่มเครื่องดื่มร่วมกับเธอ พร้อมทั้งอธิบายวิธีค้นหาความงามจากภาพวาด กลับมาที่ปัจจุบันจูเลียตตื่นขึ้นมาและพบว่า ขาของเธอหักและติดอยู่บนเบาะข้างนอกมืดด้วย ซึ่งหมายความว่าคนเกี่ยวข้าวจะออกมาเร็วๆนี้ และเธอป้องกันตัวเองไม่ได้ เพราะปืนของเธอหล่นออกจากรถ เธอเข้าถึงมันไม่ได้ จูเลียตพยายามขยับขาแต่มันเจ็บเกินไป เธอจึงพยายามใช้วิทยุแทน แต่ก็ไม่ได้ผล จูเลียตจึงใช้ไม้และลวดเอื้อมมือไปหยิบปืน ทำให้ขยับปืนได้เล็กน้อย แต่ก็น่าเสียดายที่เครื่องมือของเธอพังก่อนที่จะหยิบกลับมาได้ จากนั้นภาพย้อนอดีตก็ได้เริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง โดยแสดงให้เห็นว่าแจ็คจากไปกลางแกลเลอรี่เพื่อรับประทานอาหารกับจูเลียต เธอยอมรับที่จะไปที่อพาร์ตเมนต์ของเขา และเธอก็ตกใจเมื่อเห็นว่าทุกสิ่งสวยงามและมีราคาเพียงใด เธอยังพบภาพวาดที่แสดงให้เห็นถึงทักษะทางศิลปะที่ยอดเยี่ยมของเขา ในขณะที่ทั้งสองดื่มไวน์และชีส แจ็คก็ได้เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับครอบครัวทั้งหมดของเขา และวิธีที่เขาจัดการมรดก จูเลียอธิบายว่าเธอไม่มีครอบครัว แต่เธอพบว่ามันยากที่จะเปิดใจ และคำถามของแจ็คก็ทำให้เธอไม่สบายใจ ตัดภาพมาที่ปัจจุบัน จูเลียตตัดสินใจทนกับความเจ็บปวด และใช้ท่อเพื่อเอาขาที่หักของเธอออก จากนั้นเธอก็ทำสายรัดและล้างแผลด้วยแอลกอฮอล์ ก่อนที่จะดันกระดูกกลับเข้าที่อย่างเจ็บปวด ความทรงจำใหม่ก็เริ่มต้นขึ้น ในระหว่างที่จูเลียตไปที่บาร์กับชายคนหนึ่งโดยบังเอิญ เธอสังเกตเห็นว่าแจ็คก็อยู่ที่บาร์ด้วย แต่เธอไม่สนใจเขา เมื่อจูเลียตจากไปพร้อมกับผู้ชายคนนั้น แจ็คก็ได้ตามเธอไป และพบว่าชายคนนั้นจ่ายเงินให้กับจูเลียตเพื่อแลกกับสิ่งของบางอย่าง ชายคนนั้นพยายามจะจูบเธอด้วย แต่จูเลียตก็ปฏิเสธเขาด้วยความโกรธ จากนั้นแจ็คก็เดินตามจูเลียตไปบนรถไฟต่อไป และในที่สุดก็มาถึงย่านที่ร่มรื่นมาก จูเลียตซื้อสารเพิ่มจากผู้ชายคนหนึ่งเพื่อยืนยันว่าเธอเป็นตัวแทนจำหน่าย แต่ในขณะนั้นแจ็คแสดงตัวเอง ดังนั้นจูเลียตจึงยอมให้เขาเข้าไปข้างในอาคารพร้อมกับเธอ ซึ่งเธอต้องจ่ายเงินให้พ่อค้ารายอื่นก่อน จึงจะสามารถเข้าไปในอพาร์ตเมนต์ของเธอได้ ข้างในแจ็คค้นพบว่าจูเลียตน่าสงสารเพียงใดและเสนอความช่วยเหลือ แต่จูเลียตตะคอกกลับโดยบอกว่าเธอไม่ใช่คดีการกุศล เธอได้พยายามไล่เขาออกไป แต่แจ็คก็ไม่ยอมออกไป จูเลียตจึงฉีดยาเพื่อเปิดเผยว่าเธอก็เป็นคนติดยาเช่นกัน นี่ทำให้แจ็คต้องออกไป กลับมาที่ปัจจุบัน จูเลียตจัดการแสดงแบบด้นสดโดยใช้สิ่งของจากรถ จากนั้นเธอก็ทำงานซ่อมวิทยุ แต่ก็น่าเสียดายที่ไม่มีใครรับสายเลย ในขณะนั้นเธอก็ได้ยินเสียงคนเกี่ยวข้าวเข้ามาใกล้ เธอจึงรีบคลานออกไปคว้าปืนก็จะซ่อนตัวอยู่ในรถ จูเลียตเงียบในขณะที่ยมทูตเดินเข้ามาใกล้รถมากขึ้น และทันใดนั้นวิทยุก็มีชีวิตชีวาด้วยเสียงของแฮร์รี่ ยมทูตได้ยินจึงเดินเข้ามา จูเลียตจึงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากโยนวิทยุออกจากรถ สิ่งมีชีวิตพบวิทยุและโยนทิ้งไปก่อนที่จะเข้าใกล้รถ แต่เมื่อกำลังจะเข้าไปข้างใน ก็ได้ยินเสียงดังมาแต่ไกลแล้วจึงจากไป หลังจากนั้นจูเลียตก็เปลี่ยนกระสุนปืน ขณะเดียวกันความทรงจำอื่นก็ผ่านเข้ามา เย็นวันหนึ่งจูเลียตถูกทุบตีและไปที่อพาร์ตเมนต์ของแจ็คเพื่อขอความช่วยเหลือ แจ็คไม่ได้ตัดสินเธอหรือถามคำถามใดๆ แต่เขาทำความสะอาดเธออย่างอ่อนโยน ดูบาดแผลของเธอและปล่อยให้เธอได้พักผ่อน เช้าวันรุ่งขึ้นพวกเขากินข้าวเช้าด้วยกัน และจูเลียตก็ถามว่าเธอออกไปเดินเล่นได้ไหม จูเลียตผู้ขุ่นเคืองจึงพยายามออกไป แต่กลับพบว่าประตูล็อกอยู่ เมื่อแจ็คบอกเธอว่าเขาจะไม่ปล่อยเธอไป จูเลียตก็โกรธและเริ่มทำลายข้าวของของแจ็คขณะที่เธอกรีดร้อง แจ็คจูบเธอเพื่อปลอบใจ ตัดภาพมาที่ปัจจุบัน จูเลียตพบแท่งเรืองแสงและโยนออกไปข้างนอก เพื่อดูว่ามีผู้เกี่ยวข้องอยู่ใกล้ๆหรือไม่ เธอไม่เห็นใครเลย เธอจึงออกมาหยิบวิทยุกลับมา ทันใดนั้นเธอก็ได้ยินเสียงแปลกๆและตึงเครียด เธอจึงโยนแท่งเรืองแสงไปในทิศทางต่างๆ จนกระทั่งพบมีเกี่ยวข้องอยู่บนรถของเธอ จูเลียตยิงมันทันทีก่อนที่จะเข้าไปในรถ จูเลียตผู้หวาดกลัวพยายามขยับตัวแต่คนเกี่ยวข้าวคว้าขาของเธอไว้ได้ เธอจึงตอบโต้ด้วยการสตาร์ทรถและเหยียบคันเร่ง ทำให้ล้อทำร้ายสิ่งมีชีวิตนั้น สัตว์ประหลาดก็วิ่งหนีไปและจูเลียตพยายามยิงมัน แต่เธอก็ยิงพลาด ขณะที่เธอมองออกไปสัตว์ประหลาดก็ย่องเข้ามาทางหน้าต่างฝั่งตรงข้าม และส่งเสียงคำรามทำให้จูเลียตตกใจจึงยิงมัน ขณะที่สัตว์ประหลาดวิ่งหนีไป จูเลียตพยายามซ่อมวิทยุ แต่มือของเธอสั่นและไม่มีแอลกอฮอล์ใดที่เธอจะใช้เพื่อสงบสติอารมณ์ของเธอได้แล้ว ย้อนกลับไปภาพอดีตอีกครั้ง โดยแสดงให้เห็นว่าแจ็คกับจูเลียตกลายเป็นคู่รักกัน และทั้งสองคนก็ได้ย้ายไปอยู่บ้านใหม่ด้วยกันจูเลียตรู้สึกประหม่ามาก แจ็คจึงแตะใบหน้าของเธอเพื่อทำให้เธอยิ้ม จากนั้นเขาก็พาเธอทัวร์ชมบ้าน และบอกว่ามีห้องหนึ่งสำหรับลูกๆในอนาคต กลับมาที่ปัจจุบัน จูเลียตซ่อมวิทยุและติดต่อแฮร์รี่ แม้ว่าเธอจะได้ยินเขาไม่ดีก็ตาม แต่เธอก็เล่าให้เขาฟังว่าเกิดอะไรขึ้นและขอความช่วยเหลือ แต่หลังจากที่แฮร์รี่พูดบางอย่างเกี่ยวกับบีคอน การเชื่อมต่อก็ขาดหายไป จูเลียตค้นรถและพบกล่องที่มีสัญญาณ ดังนั้นตอนนี้เธอจะต้องอ่านคู่มือเพื่อเปิดใช้งาน ขณะที่เธอทำงาน เธอคิดถึงวันที่พบว่าเธอท้อง ทั้งคู่มีความสุขมากเมื่อเห็นผลบวกของการทดสอบ แต่น่าเสียดาย เก้าเดือนต่อมา ทารกเสียชีวิตระหว่างคลอด กลับภาพมาที่ปัจจุบัน จูเลียตพยายามทำให้บีคอนใช้งานได้ จากนั้นเธอก็ปิดหน้าต่างให้ทันเวลาก่อนที่สิ่งมีชีวิตนั้นจะกลับมา หลังจากที่เห็นมันผ่านกระจกหน้ารถ มันก็ขยับไปที่หน้าต่าง และพยายามดันฝาครอบ จูเลียตจึงดันฝาครอบลงด้วยเท้าของเธอ สัตว์ประหลาดตัดสินใจที่จะเริ่มชนรถแทน และในขณะนั้นเองที่จูเลียตได้รับโทรศัพท์จากแฮร์รี่ ซึ่งบอกเธอว่าพวกเขาจะช่วยเธอในไม่ช้า และเตือนให้เธอใช้แสงกับคนเกี่ยวข้าว จูเลียตรู้เรื่องนี้แต่ไฟฉายของเธอดันเสีย ทันใดนั้นเธอก็ได้ยินเสียงและหันไป พบว่าสิ่งมีชีวิตนั้นทำให้กระจกหน้ารถแตก ดังนั้นตอนนี้มันจึงตามเธอมาจากด้านหน้า โชคดีที่ตอนนี้จูเลียตสามารถเปิดไฟหน้าได้ และความสว่างก็ทำให้สิ่งมีชีวิตกลัว หลังจากนั้นจูเลียตก็โทรหาแฮร์รี่ แต่ก็มีข่าวร้ายว่าพวกเขาจะไม่ช่วยเหลือเธอจนกว่าพระอาทิตย์จะขึ้น เพราะมันอันตรายเกินไปที่จะออกไปไกลขนาดนั้นในตอนกลางคืน จึงกระตุ้นให้เกิดความทรงจำอื่น นับตั้งแต่สูญเสียลูกไป เรื่องราวระหว่างแจ็คกับจูเลียตก็ตึงเครียด และวันหนึ่งเธอก็หนีไป แจ็คพยายามตามหาเธอจนเจอและเกิดการทะเลาะกัน ในระหว่างนั้นจูเลียตก็ยอมรับว่าเธอไม่ต้องการมีลูกจริงๆ และแจ็คก็กดดันให้เธอมีลูก แจ็คโกรธมากจึงเดินออกจากรถ โดยตั้งใจจะขึ้นรถไฟใต้ดินเพียงลำพัง เขาตำหนิการเสพติดของจูเลียตที่ทำให้ทารกเสียชีวิตและเลิกกับเธอกลับมาที่ปัจจุบัน จูเลียตได้ยินเสียงเครื่องยนต์อยู่ใกล้ๆ และเริ่มบีบแตรเพื่อเรียกความสนใจ ผู้ชายสองคนบนจักรยานจอดข้างรถ ผู้ชายหนึ่งคนบอกว่าจะช่วย แต่กลับกลายเป็นคนกินเนื้อที่ต้องการจะฆ่าเธอ ขณะที่จูเลียตพยายามหยุดไม่ให้เขาแทงเธอ คนเกี่ยวข้าวก็กลับมาและลากชายคนนั้นออกไปทุบกะโหลกของเขา และจูเลียตก็เฝ้าดูคนเกี่ยวข้าวกินร่างกายและภาพก็ย้อนกลับมาอีกครั้ง หลังจากการโต้เถียงกัน จูเลียตก็ไปที่บาร์ และก็ไม่สนใจรับสายจากแจ๊ด ขณะนั้นเธอเห็นในทีวีว่ามีการโจมตีด้วยสารเคมีที่สถานีรถไฟใต้ดิน ซึ่งทำให้มีผู้เสียชีวิตกว่า สามสิบ ราย จากนั้นเธอก็ได้รับสายโทรศัพท์จากหมายเลขที่ไม่รู้จัก แจ้งว่าแจ็คได้รับบาดเจ็บระหว่างการโจมตี เธอจึงรีบไปที่โรงพยาบาล จูเลียตในภาพปัจจุบันได้คว้าปืนของเธอและคิดจะฆ่าตัวตาย แต่ความทรงจำของเธอยังคงอยู่ และเมื่อเธอมาถึงโรงพยาบาล เธอก็พบว่าแจ็คพูดไม่ได้อีกต่อไปแล้ว แต่เขายังคงสื่อสารได้ จึงใช้มือแตะที่ใบหน้าของเธอเบาๆ จากนั้นจึงเขียนที่กระดานว่าฉันรักเธอ นั่นเป็นครั้งแรกที่จูเลียตตอบว่าฉันก็เหมือนกัน แจ็คยังให้สัญญาว่าจะไม่ยอมแพ้ และนั่นทำให้จูเลียตที่อยู่ในภาพปัจจุบันได้วางปืนลง ด้วยความมุ่งมั่นที่จะรักษาสัญญา จูเลียตจึงถือพลุพร้อมกับถังน้ำมันสองถังแล้วลงจากรถ เธอจึงเทน้ำมันใส่พลุแล้วก็จุดมัน และโบกมือไปมาเพื่อเรียกความสนใจจากคนเกี่ยวข้าว เมื่อสิ่งมีชีวิตเริ่มเข้ามาใกล้เธอ จูเลียตก็เดินถอยหลังและรอให้คนเกี่ยวข้าวไปถึงตู้คอนเทนเนอร์เพื่อยิงมัน ทำให้เกิดการระเบิดแต่อย่างไรก็ตามสัตว์ประหลาดก็ได้วิ่งหนีไปทันเวลาพอดี จูเลียตมองไปรอบๆเพื่อหามัน แต่จู่ๆสิ่งมีชีวิตก็ปรากฏตัวขึ้นข้างหลังเธอ และทำให้เธอทิ้งปืนลง จูเลียตรู้สึกกลัวจึงผลักแขนเล็กๆนั้นออกไปแล้วกลับเข้าไปในรถ คนเกี่ยวข้าวจึงได้มาคว้าขาที่บาดเจ็บของเธอและทำให้เลือดออก ขณะที่จูเลียตเอื้อมมือไปหยิบปืนอย่างสิ้นหวัง คนเกี่ยวข้าวก็ดึงเธอออกจากรถและโยนเธอลงไปที่พื้น จากนั้นเธอก็ยิงสิ่งมีชีวิตนั้นสองครั้ง จนทำให้มันล้มลง ขณะที่สิ่งมีชีวิตหยุดเคลื่อนไหว จูเลียตก็ร้องไห้และนึกถึงวันที่เธอกลับไปที่โรงพยาบาล และพบว่าพวกเขาพาแจ็คออกไปเพราะเสียชีวิตแล้ว ทำให้เธอต้องเสียสติย้อนมาที่ปัจจุบันวันรุ่งขึ้น สัตว์ประหลาดก็เริ่มเคลื่อนไหว แต่กระสุนของจูเลียตนั้นหมดไปแล้ว ทันใดนั้นสิ่งมีชีวิตก็ปีนขึ้นไปบนตัวเธอ แทนที่จะโจมตี แต่มันกลับสัมผัสใบหน้าของเธอเบาๆ ทำให้เธอรู้ว่านี่คือแจ็ค สิ่งนี้กระตุ้นให้เกิดความทรงจำเกี่ยวกับวันที่พวกเขาพบกัน แจ็คพูดคุยเกี่ยวกับโชคชะตาที่พาผู้คนมาพบกัน และเพื่อพิสูจน์ความสนใจของเขา เขาจึงปิดแกลเลอรี่เพื่อไปกับเธอ ย้อนกลับมาในภาพปัจจุบัน จูเลียตกอดแจ็คและบอกเขาว่าเธอรักเขาที่สุด หลังจากใส่กระสุนใหม่เข้าไปในปืน เธอก็ดันหัวเข้าหากันและยุติเรื่องต่างๆ และไปสู่ชีวิตหลังความตายด้วยกัน